ชวนเที่ยวงานย้อนวันวานตลาดน้ำไทยที่ JJMall กันค่ะ ข้างหน้าเลยเป็นบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนอร่อยมาก กับข้าวก็มีหลากหลายเลยทีเดียวนะ ใครที่ชอบอะไรก็มาเลือกได้เลยจ้า ซาลาเปาทับหลีลูกละ สิบห้า บาทเท่านั้น ถัดมาเป็นซุกี้แห้งนะคะ แบบน้ำก็มี ถั่วเอ่ยอะไรเอ่ยก็มีให้เลือก แพ็คละร้อยซื้อห้าแถมหนึ่งไปเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มา หรือว่าจะเป็นปลาทูมหาชัยเขาบอกว่าโรงงานนึ่งมาเองเลยทีเดียว เค็มน้อยแต่อร่อยนะจ๊ะ ของฝากจากทะเลแปรรูปต่างๆก็มีให้เลือกด้วย หรือว่าจะเป็นแคบหมูไร้มัน โอ้โห กินกันกรอบๆเลยนะ อันนี้จะเป็นปากหม้อไส้แน่นมาก น้ำพริกน้ำยาน้ำเงี้ยวอาหารเหนือก็มาจ้า เครื่องแน่นมากเลยทีเดียวดูเครื่องปรุงเขาสิ น่ากินมากๆเลยนะ ผลไม้เอ่ยผลไม้ใจ ใครที่รักสุขภาพก็แวะมามุมนี้ได้นะจ๊ะ อ่ะ ไม่ต้องพูดมากและของกินเขาเยอะทีเดียว อันนี้โหลูกชิ้นกุ้งเยาวราชเด็ดนะ ลูกชิ้นปลาก็มี ชวนกันแบบตรงๆเลยดีกว่า ห้าถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้ที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง JJMall นะคะ